สภาพ เกือบโดนแมวดำขยำคาแอนฟิลด์เกมที่แล้วนะ พอได้ลุ้นกลับมาแล้วเว้ย กลับมาเกมนี้เป็นไง วนลูป พอได้แล้วจ้ะ ผลออกเสมอนะคะลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอซันเดอร์แลนด์ 1 ประตูต่อ 1 แต่คือถ้าเทียบกับรูปเกมแล้ว มันไม่ได้ ไม่ได้เลย โห โคตรท้อ นี่เล่นในบ้านนะเนี่ย เล่นโคตรกลัวซันเดอร์แลนด์เลยอะคืออะไรแบบ มึงเล่นอะไรกันอีกเนี่ย เกมโคตรจะเอื่อยเฉื่อยโคตรง่วง ไม่มีการ pressing ไม่มีความดุดันให้ได้เห็นเลย เบื่อมากกับการขึ้นเกมแบบเนี้ยต่อบอลซ้ำๆเดิมๆ แล้วเป็นไง ก็โดนเขาสวน จบ แล้วโดนนำก่อน เทลบี้ยิงไปโดนตูดแห่งแอนฟิลด์เวอร์จิลฟานไดอลิซงหมดสิทธิ์เซฟค่ะ เอาละโดนนำก่อนทำใจรอแล้ว เตรียมตัวคาเล้า อุ๊ย เตรียมตัวคาบ้านได้เลย เกมรับก็รั่วไม่หายจริงๆ เกมรุกมันก็ยังฝืดฝืดเหมือนเดิม โชคดีช่วงท้ายมาเร่งเกม แล้วได้ประตู แล้วได้ประตูจากโฟเรียนเวียตกะจะให้ชุ่มชื้นหัวใจหน่อยก็ไม่ได้กะว่าเอาละลูกแรกเวียตกูมาและเป็นไง own goal สรุปเป็นเครดิตมูเกียเล่เข้าประตูตัวเองค่ะ เวียตฉันก็ยังไม่ได้ประตูแรกอย่างเป็นทางการ โชคดีที่เสมอมาได้นะ ช่วงท้ายเกมอีซิดอร์หลุดเดี่ยวค่ะ พ่อหมีนี่แบบหมดสิทธิ์คือล้มไปแล้วอะโชคดีโชคดีเคียซ่าวิ่งมาสกัดแบบปากประตู ไม่งั้นไม่อยากจะนึกสภาพเลย 2-1 แน่นอนอะถ้าไม่ได้เคียซ่า
ก็ต้องชื่นชมซันเดอร์แลนด์นะ สมกับเป็นทีมหัวตารางเลยค่ะ โอ้โห ปีนี้เลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วทำได้ดีมากๆ แล้วก็มาสู้กับลิเวอร์พูลเนี่ย ที่แพ้ทางอีทีมแบบรับลึกแล้วรอโต้แบบเนี้ย คือเจาะยากมาก
ก็กลายเป็นว่าจบเกมนะ เสมอ 1-1 แต่รูปเกมโคตรเก็บ1แต้มในบ้านของตัวเอง โคตรจะเหนื่อยเลยทุกคน โอ้ยนรกของทีมเหย้าแอนฟิลด์เนี่ย สวรรค์ของทีมเยือนค่ะ ไม่รู้ว่าพลังมันหายไปไหนกันหมดเนาะ เอาเป็นว่านัดหน้าไปเยือนลีดแกไม่รอดแน่อาร์เนอร์ แล้วเนี่ย6 โมงกว่าแล้วยังไม่ได้นอนเลย ตื่นมาดูอะไรวะเนี่ย